สิ่งที่ คุณทักษิณออกมาพูดว่า มาตรา 112 โทษหนักไป รวมถึงการพูดถึงคนอีสาน ล้าหลังนั้น แล้วก็มาโยน ใส่รัฐบาล สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมว่านายทักษิณพูดกลับกรอกพูดจาไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไม่อยู่กับร่องกับรอย วันก่อนบอกว่านะครับ ไม่มีแนวคิดที่จะนะครับในการแก้ไข 112 พอวันนี้นะครับกลับมาพูดกลับกอกว่านะครับต้องมีการแก้ไขเพื่อที่จะนะครับให้โทษหนักลง มีแต่พี่น้องประชาชนอยากจะให้โทษหนักขึ้น นะครับสิ่งที่คุณทักษิณออกมานั้นแสดงว่าคุณทักษิณเองนั้น ยังมีความคิดที่นะครับอยากจะให้มีการปฏิรูป แก้ไข นะครับมาตรา 112 ซึ่ง ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ชี้ชัด แล้วว่านะครับบรรดาแกนนำคณะราษฎรนั้น ได้มีการคิดล้มล้างสถาบันอย่างแท้จริง ผมก็อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ย สิ่งที่คุณทักษิณออกมาพูดให้ พรรคเพื่อไทยหรือสมุนริ้วล้อของคุณทักษิณ พยายามที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหามาตรา 112 นั้น กำลังจะทำให้พรรคเพื่อไทยเดือดร้อน นำไปสู่การยุบพรรคได้ รวมถึง นะครับการวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้น มีความผูกพันกับทุกองค์กร ดังนั้นบรรดาริ้วล้อคุณทักษิณแม้กระทั่งตัวคุณทักษิณเองบรรดาสสของพรรคเพื่อไทยเองผมเตือนไปด้วยความหวังดีว่านะครับให้ได้พึงระวัง ว่าการที่เข้ามาสนับสนุนกลุ่มคน เข้ามาก้าวล่วงคิดลบล้างสถาบันนั้น เป็นจุดเสื่อมและจุดอันตรายที่สุดแล้วที่พี่น้องประชาชน และก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งออกมา แจ้งความดำเนินการ เพื่อเอาผิดกับบรรดาพรรคเพื่อไทยและก็สสพรรคเพื่อไทย ส่วนประเด็นของคนอีสานนั้น ก็อยากจะบอกว่าวันนี้รัฐบาลนี้ได้แก้ไขปัญหาให้กับคนอีสานมากมายสร้างความเจริญให้กับคนอีสานมากมาย ดีกว่าในยุคของคุณทักษิณดีกว่าในยุคของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเสียอีกดังนั้น นะครับสิ่งที่คุณทักษิณพูดในอดีตเนี่ย คงจะจำได้และไม่ลืมนะครับว่า จังหวัดไหนภาคไหน ที่เลือก พรรคของคุณทักษิณก่อนก็จะดูแลจังหวัดนั้นภาคนั้นก่อนอันนั้นคือการแบ่งแยกประชาชนครับนั่นคือการบริหารบ้านเมืองที่แบ่งแยกประชาชนคุณทักษิณเป็นนายกในขณะนั้นกล้าพูดได้อย่างไร นะครับนั่นคือสิ่งที่คุณทักษิณเลือกปฏิบัติแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ไม่เคยคิด แบ่งแยก ถึงแม้ท่านจะเป็นคนโคราชลูกอีสาน เกิดที่โคราช แต่ไม่เคยคิดแบ่งแยกพี่น้อง ประชาชนคนไทย คนทุกๆภาคเสมอภาคเท่าเทียมกัน ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงดีกว่าคุณทักษิณที่คิดแบ่งแยกให้นโยบายโดยการใครเลือกพรรคตัวเอง แล้วจะดูแลพื้นที่นั้นก่อนนี่คือการแบ่งแยกคนครับ